อืม
นี่ก็เก็บฝ่ายเก็บฝ่ายผู้นี้ก็
เมียเก็บฝ่ายวัวก็เสียหญ้าไป
เสียงาน เสียมเสียเดี๋ยวจะบ่ส่งเนี่ยเสียมส่วนเสียน้ำซ่อมมันโศกไปผู้นี้ก็เก็บผู้ก็
ครับ โศก
ฝ่ายแล้วก็หันนี่คือเสียก็ตรงเสียอ้อมไปคนไฟ
หันขึ้นอ้อมแอวลงโพง เออ
เขินขึ้นเขินขึ้นสิ่งเพิ่น
เออ
ฮอดอันนั้นในตัว
เออ
ฮอดที่เขาว่างามมันงามมาตัวงามขามาตัว
เออ หันเข่าของเขา
ทางเขามันฝ่ายหลายมันก็ เขินที่สินเนาะ
เออบ่ลืมข้าวบ่หูตัว
เฮ้ยเขา
ผู้ชายโลโซ ที่ชื่อโจศักดิ์ใจดี อยู่วงการมาหลายปีตลกหน้าตาดีนี่คือฉายา แฟนเพลงใกล้ๆให้กำลังใจให้ความเมตตานุ่มส่งแรงเชียร์เรื่อยมา ตั้งฉายาว่าตลกหน้าตาดี ขอบคุณแฟนฟังที่ยังไม่ลืมโจศักดิ์คนนี้ ขออวยพรให้แฟนสุขีให้มั่งให้มีร่ำรวยเงินล้าน ให้โชคดีมีชัยแฟนเพลงทั่วไทยให้สุขสำราญโจศักดิ์ใจดีขอกราบกรานขอแฟนทุกท่านนั้นจงมีชัย กราบขอพร องค์พระธาตุคำแก่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแดนคุ้มครองคุ้มภัยแฟนเพลงหญิงชาย ให้อยู่ดีกินดีมีเงินทองของใช้มากมายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้เหมือนซุปเปอร์แมน ผู้ชายโลโซ ที่ชื่อโจศักดิ์ใจดี จะไม่ลืมพระคุณน้องพี่พ่อแม่ปราณีขอบคุณสุดแสน ขอความเมตตาขอแรงเชียร์แรงใจจากแฟนให้โจศักดิ์เนืองแน่น มิตรเพลงทั่วแดนผมขอขอบคุณ กราบขอพรองค์พระธาตุขามแก่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วแดนคุ้มครองคุ้มภัยแฟนเพลงหญิงชาย ให้อยู่ดีกินดีมีเงินทองของใช้มากมายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้เหมือนซุปเปอร์แมน ผู้ชายโลโซที่ชื่อโจศักดิ์ใจดี จะไม่ลืมพระคุณน้องพี่พ่อแม่ปราณีขอบคุณสุดแสน ขอความเมตตาขอแรงเชียร์แรงใจจากแฟนให้โจศักดิ์เนืองแน่นมิตรเพลงทั่วแดนผมขอ ขอบคุณ ขอบคุณครับ เป็นไงเพลงนี้
โอ้ นี่เนื้อหาสาระดี
ผมมีผู้ย่องเจ้าของเอาดิ
พอดีเลย
นะ
เรื่องตัวนี้มันแบบเป็น
เพลงนี้แต่งไว้แรงบันดาลใจที่แต่งไว้ก็ว่าเห็นเพิ่นดังเพิ่นมีเพลงประจำตัวก็เลยแต่งเจ้าของไว้
ขอบ นี่แหละ
ทาร้องบัดดัง
เห็นนี่อย่าง ฮอนร้อนนี่นี่ลันดอนมันก็ร้องที่นี่ละ
ครับ
มันขอบคุณแฟนดีที่น่ะ
นะครับ
ร้อนนี่ประเทศลาวนะผู้หญิงเห็นไหม
ผู้หญิง
ร้องเพลงขอบคุณแฟนเห็นมันมาดีดี
ครับผม
แล้วนี่เนี่ยนอน
ร้อนนี่ที่ลานดอนอีผู้หญิงเห็นไหม
อ๋อ
ในลองเล่ามาตั้งแต่
นักร้องเล่า
ลองมันลองดีลองกันขอบคุณแฟนเพียงละเพียงอันเดียวกันใช่ละ
ครับครับ
ทรงสมมาตัวมันนั่นแหละ
ใครครับ ไปทั้งในรูปแบบเดียวกัน
แล้วเป็นหมื่นยังเป็นว่าไม่เป็นน้องคนดีว่าเป็นหมื่นเป็นยังประมาณไปก็ดีบอกแต่งกันแล้วมันแต่งไว้ผู้ร้องก็ร้องดีผ
ครับ
ู้แต่งก็แต่งดีนะยิ่งกันผู้แต่งก็แต่งดี
ผู้แต่ง
ผู้ร้องก็ร้องดี
ผู้แต่งผู้ใดบัด
แต่พูดเอาผู้เดียว
<laughs> อันนี้แต่งเองร้องเอง
นะจ้ะผู้แต่งก็ดีผู้ร้องก็ดีนะ มันก็เลยดี ไอเล่นคีย์บอร์ดก็ดี
ลองไว้เพื่อดังพี่น้อง เพื่อดังลองไว้ก่อนต้องเตรียมไว้ก่อนบัดย่ำดังแล้วจะมาแต่งมันสิบ่ทัน
เขาไปเล่นดอนม่วงเนาะไปเล่นดอนม่วงที่งาน ประกวดสรพันธ์เนี่ยโอ้เขาเอิ้นสรพันธ์บ่เอิ้นสารพันธ์เอิ้นสรพันธ์
สรพันธ์สรพันธ์ คำโบราณนี่ลีสรพันธ์สรพันยะเนาะพ่อเนาะ
สรพันธ์ วันนี้หลวงพ่อตอนผมร้องนั่นพอท่านไปดอกตอนผมร้องมันหลวงพ่อเราก็ทำพิธีอยู่ด้วยกันนะ
ที่
จังไดพ่อทำพิธีแล้วหลังยางมากใช่ใช่ไม่ใช่ หลวงพ่อสิอัดให้อยู่เด้อบัดน่ะ
เออ
ผมฟังหลายเที่ยวแล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อสารเลยเยอะ มาดิ
บอกที่นี่หลายเทื่อแล้วสิ
อะไรเด้อวันนี้เดี๋ยวผมหาคนมาลองบ่เอาตัวละลองเอาตัวละลองหลวงพ่ออ่านเท่านี้ละ
เออ ครับ
เอาตัวละลอง
หลวงพ่ออันสา
หลวงพ่ออ่านสา
อันยังหลวงปู่อันประตูวัดอยู่แล้ว
ผมเฒ่าแล้วตอนนั้น
เอาสวัสดีพี่น้องก็พอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์เหย้าพร้อมด้วยลูกๆเด้อนะครับ
ครับผมบ่าวโจซักใจดีครับอาจารย์ชัยศิลป์นาวทงคำให้พอพี่น้องมือนี้ในรายการมุมเมามว
มุมเมามวน
นครับทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนลฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อมือนี้เปิดหัวมาด้วยผลงานเพลงโจซักวอนแฟนโอโจซักขอบเอาใส่ชื่อเนี่ยพอโจซักขอบคุณแฟนเพลงหรือว่าโจซักวอนแฟน
ได้เดี๋ยววอนแฟนดีกว่า
เอาวอนแฟนเนาะโจซักวอนแฟนเนาะครับผมฝากไว้อันนี้เพลงนี้แต่งเองพี่น้องแต่งขึ้นมาเอง
มัน
เพื่อว่ามือได้ดังจังสีร้อง <laughs> ตอนนี้ซ้อมดังไว้ก่อนซ้อมดังไว้ก่อน
คนนอกนี่เฮ็ดไปหมดแนวละ
แม่นครับ
ย่ำร้อง
หมอกันสมมติว่าพอมันเนื้อเพลงไปสิพอสมมติว่าพอร้องเขาก็จะซุปเปอร์ยาวอนแฟนก็วางสิก็เปลี่ยนแค่คำเนาะ
ได้ เปลี่ยนแค่คำ
พอมีแล้วพอลองแกว่าปากเฝ้าแล้ว
แต่ก่อนคือได้ยินข่าวอายุคุณนั้น
บ่เคยบ่ว่าดีเชีย
แต่นี่คือยินข่าวอายุอาสยามมึง
อาสยามพุ่นแล้ว
เพลงไหนที่พอร้องกันตี
นั่นแหละ
ไอ้ล่ำก่อนล่ำล่านั่นตีบ้านผมบอกว่าเห็นตีหรือเพลงใด
บอก พี่น้องที่ฟังเสียงร้องผมนี้
เอาจักหน่อย เอาจักหน่อยหน่อยเอา
จงให้ความปราณี ฟังผมนี้จะเกรจา
โอ้ย โอ้เกินหนึ่งก้อน ซุปเปอร์ยาววันแฟน
พี่มากอมเล ต้องลองมาแล้ว โดนโคตร
ประมาณนี้พอต้องร้องประมาณนี้
ไปสิละเป็นเพลงแหล่
โอ
ทำนองแหล่ทำนองแหล่
้
พอจะว่าเศร้าร้องแล้วมันโดน
มันโดน
แต่พออายุ18 ปีพุ่นเนาะ
โอ้ตั้งแต่ดังๆพุ่นตัวนี้
บ่18 ปีเพิ่นดัง
บ้านดังแต่งไอ้ขาคือกัน
แต่งคือกันนี่ล่ะ
บัดตอนดังเราได้ร้องบ่พอ
ตอนดังบ่ร้องจักเที่ย
คือการมาโชว์เลยอัพเสียงเฉยเลย
สุเลย อาจจะสองนั่ง
ตั้งชื่อ
ที่อาชีพกำลังลองสารพันแข่งกัน มันมีวันนี้สุเลยก็ลองสารพันเนี่ยอาจเป็นเทียบผู้นี้ยินกรุงไทยล่ะ
ครับ
ที่ซอกหากับพ่อจังมันเฮ็ดเสียใส่ไอ้กรุงไทยก็ได้
เดี๋ยวนี้ก็ไปดังย่างก๋วยเตี๋ยวไปขายก๋วยเตี๋ยวไปของเล่นไป
ลองมาฟังสารพัน ลองมาฟัง สารพันของดิฉัน สองพี่น้องของดิฉันสองพี่น้อง เป็นทำนองไทยอีสานเป็นทำน องไทยอีสานเสียงบ่หวานมาลองฟัง
โอ้ประมาณนี้
งานนี้ล่ะ
โอ้เป็นทำนองสรพันธ์
แต่ว่าจังหวะนี้เด้
อย่างว่านี่เลย
งานนี้เลย
โอ้ยยื้อซื้ออัลบั้มได้บ่พอ
อะไรวันที่สารพันสุขอะไรฟัง
พี่น้องสารพันมาจริง
เอาเป็นสองสารพัน สาวสารพันนี่สิ
อ่า
มีสารพันเตรียมไม่ดอกมีรูปคิด
ผมว่าแต่อยู่ใน YouTube มันมีอยู่เลยใช่ไหมผมเคยเห็น
มันมีรูปอันได้อยู่
เอาพี่น้องไปค้นหาเบิ่งเป็นลูกสาวของพ่อสุบัญญาเอง
สาวตั้งสองนางกันละ
โดยการประพันธ์ของคุณพ่อสุบัญญาเพื่อกัน
อีหนึ่งขาวอีหนึ่งดำ
อืม
แต่ลูกแต่ละคนนี่เขียนไว้เมื่อถึงคนหนึ่งเราคือพอ
เออ
ว่าคือแม่บ่เชื่อเลยเป็นเลย
เออ
เมียดีดีผู้ไหว้ชนเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่คือเราเมีย
ครับ
กินเขาก็ว่าเสียบนั่นเขาว่ารับสมุน
เออ
จ้อยขึ้นจ้อยขึ้น
คือ จอยขึ้นจอยขึ้น นี่แหละคือว่าผัวกับเมียนี่ฮักกันบัดตายยังจักว่าฮักเมียครับ
แม่น
พออีกี้เห็นได้พอว่าอยู่เงี้ย
อืม
โย กูบ่คือถอนแม่สู้หลายแท้พออย่างเงี้ยเราเนาะว่าแม่ตายไปแม่
อ่า
พอเอ้ยคือเราอดเอาละพอวัน
อืม
มาถือเจ้าของมานี่
อื
แม่นความพอหมด
ม อืม
คือพอบ่เลิกบ่แล้ว
ซื้อมือนี่ซื้อมือ
มันก็อยู่นำกันก้ม
ซื้อมือนี่เราก็ยังนอนเตียงเก่าได้น่ะ
อืม
บ่
เตียงเขาย้ายติ๋วได้น่ะ
ครับ
นอนร่างกายยังรักษายังบ่นี้ยังไงเนี่ย
เราได้ยินเพลงนั้นบ่ได้เลยจอ
ให้ได
เราสิซึ้งเลย เตียงนอนของพี่ว่างเปล่าเนี่ยเราบ่ได้เลยได้ยินบ่ได้เลยเดี๋ยวเราสายันนี้เพลงนี้บ่ได้เลย
เป็นสายันเปิดประยัน
ครับ
ก็พอลองเพลงกันนั่นก่อนของก็เสร็จอันนั้น ยังก่อน อันปริญญาเตียปริญญาใจอยู่
เออได้ครับได้
เรามัก
เพิ่นร้องมันร้องประจำผัวฟังประจำ
อ๋อ
เคยฮักกับอ้ายเพิ่นร้องเสียผัวเพิ่นตอนบ่ป่วยผัวนี่เด้นี่
เออ
มันไปฟัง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 ร้องเขาร้องค่อยๆดอกผัวก็นอนฟังอย่างโอ้ย
เอ้ยเนาะ
ตัวนี้นะติดหูอยู่บ่ซอกกับเพลงกัน น้องๆพุ่งสุกยังก็ โอ้ยนั่งร้องให้ผัวฟังบางตอนว่าสิตายแล้วร้องเด่น
อืม
เราลองเพลงฟังสีคือเด้อเราลองเพลงดีเด้อ
ครับ
ร้อง
ได้ติวอ่ะ
เมื่อกี้ว่าได้ปั้นนักร้องแล้วปัญญาปวดว่ามีเป็นยังร้องได้หรอกครับ
อืม
ต่อมาเอาผัวตัวน้อยปวดมันก็เลยเสียเลยว่า
เอา
อืม
เราแยกติวเนี่ยเอาผัวแต่น้อยทั้งเราเอาผัวผิดพร้อมเลยเดี๋ยวนี้
เอา
คิดจะตัวตาย
บ่ ว่าได้ก่อตอนเราเอาธาตุอย่างเนี้ย
เออ
เออเอาสิ ว่าไอ้โชเล่บอกว่าอัน
พอ
ไม่ใช่ไปเอิ้นที่พอมาเอากระดูกแยกเขาท่านนั่นมันก็เลย ย่างเมื่อมาเอาจะบัดนะย่างเพราะอันไปเอากระดูกแยกติวเขาท่านเนาะ หัวไปดอกกูหูแล้วธาตุแท้ของเธอ
โอ้
ว่าจะบ่ไปเลยตัวเมีย
เออ
เกี่ยกระดูกเมียก็เกี่ยกับใครพวกขาเท่านั้นหรอก
เออ
ไม่บ่ไปเพราะว่าเคยไปตัว
ครับ
กระดูกเห็นกระดูกเมียก็ยังพอไปก็ไปเก็บกระดูกพ่อก็บ่ไป
อืม อืม
เก็บกระดูกลูกสาวพ่อก็บ่ไปเลยที่ไปที่ให้ใส่กระดูกอีกโอ้ยเนาะ
ครับ มัน
สิเป็นเรื่องเสาอยู่กรรมอีก
มัน
เขาจะว่ากระดูกย่อยน้ำตาย่อยใส่กระดูกมันบ่ไม่แน่มันบาปเป็นบาปเป็นกรรม
มันเป็นเรื่องอีหยังที่เว้ายากเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละก็เลยพอถือเข็ดกันพอกินเขาคนตายเลยพอก็ถือเข็ดว่า
อ่าเรื่องตน
นั่นแหละตัว
อืม
ยังขอเรียนขอว่าจีพ่อออก
คำว่าผัวเมียเฮ็ดนำกันสร้างนำกันแต่กี้สมัยแต่กี้เฮ็ดให้ปลูกปอปลูกฝ้ายเนาะ
โอ้
ผัวเมีย ความลำบากมันเฮ็ดนำกันมามันก็เลยคิดพ้อ
ปลูกไฟนี่ แต่พอเป็นเบาเนาะแถว วังสะพุงขึ้นไปฮอดปูด้านซ้ายผู้เรือยังมีแต่ไฟอ้อยต่อยไม่เลย
เออต้องดอกฝ่าย
แม่นทางเมืองเลยก็จนว่าได้ว่าเมืองดอกฝ้ายแล้วเนาะเมืองเลยก็จะได้ฉายาว่าเมืองดอกฝ้ายบ้านเฮาก็ปลูกอยู่แต่ว่าก็
บ้านเฮา บ้าน
บ่หลายคือทางเพิ่น
ขอนแก่นนี่บ่หลายขอนแก่นผู้เวียงหลายปลูก
บ้านผมแต่กี้แม่ผมปลูกไม่ใช่โบราณพาปลูกผมเป็นจังน้อยแล้วพาไปเก็บเนาะปลูกให้ปลูกฝ้ายปลูกฝ้ายธรรมดาฝ้ายบ้านนะก็มาอยู่ฝ้ายเข็นฝ้ายเด้
นาลาบอน ผัวกับเมียก็เลยมาไปพากันไปเก็บไฟที่พ่อสิเว้านี่
อืมครับ
เก็บไฟปัดเมียพนุ่งสิน
อ่ะ
แต่กี่คนเดี๋ยวบ่มียามมีหยังพายคือซุมื้อเนาะแต่ฝ่ายก็งัดพกไปเนี่ยพกสิน
ครับ โอ้ใส่
จะพกตัว
พกหูจักหันหัวหัน
หันก็มา
แม่นส่งกับหันหัวส่ง
หันมันก็พุ่งไป
เออหันแม่นผาสลงกับหันหัวผาสลง
คือยังเขาเสียง
ผู้หญิงนุ่งสินกับหันหัวสิน
คือยังมันลูกไส้เสียงป่าเอาในพกขาไว้ละบ่แม่เห็นนี่ล่ะ
อ่าครับ ครับ
นี่กัน
อืมหันหัวผ่า
ผู้ผัวก็เสียหญ้าผู้เมียก็ บ่หญ้าหลายเจ้าเสียหญ้าคอยที่เก็บไฟมัน
อืม
นี่ก็เก็บไฟ
ผู้เมียเก็บฝ่ายผู้วัวก็เสียหญ้าไป
ผู้เมียก็ เสียหญ้า เสียเด้อจะบ่จงเนี่ยเสียมส่วนเสียน้ำซ่อมมันโซไปผู้นี้ก็เก็บปืนกัน
ครับ โศก
ไฟแล้วก็หันนี่คือเสียก็
หันขึ้นอ้อมแอวลงโพง
เสียอ้อมไปของไฟ
เออ
เสียเขินขึ้นเขินขึ้นสิ่งเพิ่น
เออ
ฮอดอันนั้นตัว
เออ
เออ
ฮอดที่เขาว่างามมันงามมันตัวงามขามันตัว
เออ หันเข่าของเขา
เอางานเขามันไฟหลายมันก็ เขินที่สินเนาะ
เออบ่ลืมข้าวบ่หูโต
เฮ้ยเขาบึ้งเอ้ยบึ้งจับบึ้ง
มึงจะไปเอา
มึงจับเจ้าว่า หามึงเอ้ย มึงแม่มันไงเนี่ยฟ้องเขามึงมาขึ้นเนี่ย กูตื่นมาไม่บาดนี่ไง
ผู้เมียกับตัวแกพ่อเมีย
อย่าคอยบาปด้วยคนลงว่ากูว่ามึงเหมือนนะ ตามเพศตามขาดไปคนมันบึ้งนี่ละฟ้องเขาเจ้ามาขึ้นเนี่ย โอ้
เออ ตาตีตาตาตีตาสั้นผู้ผัว
หัว
เออ
ผมหัวยันเมียตาย
เงยหน้าขึ้นน่ะ
หัวเงี้ยหนาขึ้นก้มที่จมที่
เออแม่งเบิ่งเบิดติ
โอ้ยมึงว่าลุงตำเลยเนาะ สิขวดออกตัว อันนี้ห้ามบอกตัวอีก ห้ามบอก
จบตัวนี้จบตัวนี้
ตัวนี้เอาตัวพี่ปอบหาเจ้าแนววงสิแหละเจ้าก็ได้ ของแม่ว่า
เอาคนโบราณเป็นสันนิลี
อืม
เจ้าว่ามีพกว่ามีผ่าพายเลยตะกี้
บ่
ใส่พกสินเด้อ เพิ่นกับไฟกับสิบ่หลายเนาะเพราะเดี๋ยวมาเขียนเฮ็ดมันผ้าเอื้อนผ้านวมผม
เออ ครับ
ตะกี้มีผ้านวมในเมืองเลย
แม่นแล้ว
เฮ็ดผ้านวมไปซื้อผ้านวมมาเลยใส่มันจะอุ่นดีพะนะตะกี้หนาวแท้เด้
ครับโอ้ยหนาวครับ
ครับ
ซุมื้อบ่หนาวดอกซุมื้อนี่โลกร้อนแล้วซุมื้อ
ซุมื้อนี่หนาวบ่พอ3มื้อเต็มที่ก็อาทิตย์เดียว
โลกร้อน
คนเมืองเลยนี่เด้อ อยู่โรงเรียนผมเนี่ยครูเมืองเลยหลายที่สุดครูผู้หญิง
อืมครับ
โอ้
ครูผู้ชายทั้งหมดโรงเรียนสิมีแค่2-3คนนอกนั้นมีแต่ครูผู้หญิงแล้วส่วนใหญ่เป็นครูเมืองเลย
อ่า อืม
บางมื้อผมไปส่งนักเรียน กลับ6 โมงเสีย เหลือเบิ่งรถจอดอยู่เนี่ย ท่านนี่กลับจ่อยมีแต่คู่เมืองเลยทั้งนั้นเลยครับรถยังจอดอยู่เขาเจ้าเป็นคน
อืม
ว่าคุณ
ขยันธรรมชาติคนขยัน
อืม
ดูสิคือว่าวิทยาลัยครูอยู่เมืองเลยวิทยาลัยครู
คนขยัน
ครับ
ภาคแรกสร้างอยู่ไปก็สร้างไป สอนอยู่เมืองเลยหมด
ราชภัฏเมือง
ราช
ราชวัฒน์
เลย
ภัฏครูเลยอ๋อ
ครูเมืองเลยหลาย
ขยันขยันแบบนี้ถามเบิ่งถามตามเขาเจ้าเล่าให้ฟังเนาะก็ถามแน่ล่ะ บางคนมีแฟนแล้วสิครับแฟนก็เป็นชาวชนะก็มีรถ10 ล้อมีหยังพุ่นเดี๋ยวมีให้บักหลายพุ่นเดี๋ยว
เฮ้ยเขาจะป
แต่ว่าเขาเจ้านี่อาชีพหนึงของเขาเจ้า
ลูกไฟ
ครับ
ซื่อๆเป็นครูเนี่ย
อืม
เขาเจ้าบ่อึดบ่อยากกับคนเลยขยัน คันสมัยก่อนนะว่าคันผู้ใด สิเป็นลูกไผ่เพิ่งเลยเขาว่า อันพ่อผัวแม่ผัวนี่สิเบิ่งขาคนในผู้หญิง
อืม
คันขาไว้เขาเอาเด้เพราะว่าหยังขึ้นผู้บ่ได้
เออ ต้องออกขายยังไง
ต้องขาใหญ่
โอ้
สมัยก่อนเพิ่นบอกว่า
มันจะละ
มีส่วน
มีส่วนเพราะว่ามันสั้นในผู้
สั้นๆ
ครับ
ปัดขาอยู่ในเกียร์พังลงผู้หมดแล้ว นี่แหละที่มาของการเก็บไฟ <laughs> ตรงพี่ปอบเนี่ยก็ได้ว่าท่านเลี้ยวอยู่พะนะ
บึ้ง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 
มึงไว้เท่ามึงจับเจ้าวะ ต่ำบ่ทีมเนาะโอ้ยปอบมึงเอ้ยหาที่ความมึงเอ้ยเนาะ บึ้งแม่มึงเนี่ย อันป้องของมึงไปขึ้นจ้ะ <laughs> จะสั่นตีนะว่าก็ได้ เดี๋ยวว่าสิบอกตอนเมื่อเงินทุกนี้ก็หามบอกต่อก็ยังว่าหามบอกอีกก็ยังว่า
เอาไว้กันไว้
ขอท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับความเจ็บยาได้ความไข่ยามีได้ปฏิพันธนสารสมบัติ ท่านพ่อท่านแม่ก็ดีปู่ย่าตาทวดก็ดีครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารแม่ข้าว่านิสุกูสุคนทำมาค้าขึ้นทุกคนไอ้ความเจ็บยาได้ความไข่ยามีเด้อปฏิพันธนสารสมบัติเมื่อนี้พอสุปญาว
ผมบ่าวโจซักใจดี
ขอกล่าวคำว่า
อาจารย์เจสินเอาถุงข้าวไม้ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ